ตรงนี้เนี่ย จะมีป้ายบอกอยู่นะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าบริเวณนี้คืออะไรนะครับ บันไดมันไม่มั่นคงเลยครับทุกคน คือบันไดเขาพาดไปเฉยๆฮะ ยังไงดี ว้าว โอ้สุดยอดฮะ นี่เห็นไหม โอ้ลึกมากทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงนี้ว่ามีอะไร น่าสนใจบ้าง ชุบ นี่ครับมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเจดีย์นะทุกคน เห็นไหมฮะ นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนตรงนู้นกันทุกคน ไปชมถ้ำด้านบนกันครับ เราต้องข้ามฝายตรงนี้ไปนะ ข้ามฝายตรงนี้ไปครับทุกคน เมื่อกี้ผมไปสอบถามทางพระอาจารย์นะครับ เขาบอกว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนน้ำขึ้นเยอะเลยทุกคนไม่สามารถข้ามไปได้ นะครับ นี่สวยไหม ว้าว สวยมาก เห็นไหม ผมถ่ายรูปแป๊บนึงนะ ไปครับทุกคน ไปชมถ้ำกัน มีน้องหมาเห่าต้อนรับ โอ้บรรยากาศดีมาก นี่ครับบันไดทางขึ้น ขึ้นไปชมกันครับ น้องหมาตกใจ อีบ้านี่ใครเนี่ยมาทำอะไร ดูชมบรรยากาศทุกคน ว้าว สวยมาก เห็นไหม มีลำธารไหลผ่าน มีรถเราจอดตรงนู้นนะฮะ สวยงามมาก ว้าว ไปกันต่อครับ อากาศดีมากทุกคน โห มาสูดโอโซนนะทุกคน โห บริสุทธิ์มากครับบรรยากาศ ดูดอกไม้ต้นไม้ป่าฮะ สวยเนาะ ว้าว ไปทางไหนต่อแล้วนี่ ชุบ โอ้อันนี้เป็นทางธรรมชาติละ ทางธรรมชาติแล้วนะ ลุย โอ้ผมเห็นถ้ำแต่ไกลๆแล้วครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ต้องระวังนะทุกคน เดินเข้ามา ในป่าในเขานี่ สัตว์มีพิษเยอะนะฮะ ว้าว มาถึงแล้ว โอ้ย ดูทางที่เราลงมา ไปกันครับ สำนักสงฆ์ถ้ำเนรมิตนะครับนี่ฮะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมขึ้นมาคนเดียวนะทุกคน โหสวยงามมากดู ลวดลายผนังถ้ำฮะ ชุบ โอ้ตรงนี้เป็นถ้ำเข้าไปนะ แต่ทางลง ไม่มีทางลงนะทุกคนโอ้ถ้ำลึกเลยแหละดู ว้าว เห็นไหมข้างล่าง โอ้สุดยอดฮะ นี่เห็นไหม โอ้ลึกมากทุกคน โอ้แต่ลงค่อนข้างยากครับ ยากมากเลยแหละ เห็นไหม ด้านล่างฮะ ดูทางลง ผมไม่ลงไปนะทุกคนเพราะว่าอันตรายครับ แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนี้กัน โอ้โหอันนี้ก็ เสียวเหมือนกันนะ ขออนุญาตนะครับ มีหมาฮัลโหลสวัสดีหมา นี่ทุกคนดู ว้าวสวยมากเลยอะเห็นไหม สวยมากครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ว่ามีอะไร น่าสนใจบ้าง ชุบ อ๋อในนี้มีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งทุกคนนี่ไง นี่ มีน้องหมามานอนรอต้อนรับอยู่ ชุบ ขออนุญาตนะครับ อ๋อนี่ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับมีประตู กั้นไว้นะครับแต่ว่าวันนี้เขาเปิด ก็สามารถเข้าไปชมได้ครับนี่ฮะ โปรดทราบเปิดถ้ำวันพระวันธรรมดาปิดถ้ำเพื่อไม่เป็นการรบกวนการปฏิบัติธรรม นะครับโอเคด้านใน น่าจะมีพระปฏิบัติธรรมอยู่ครับ โอเคขออนุญาตนะครับ ว้าว โอ้มีทางไปอีกทุกคน นี่ฮะเป็นปล่องนะ โอ้โห นี่ครับกรุณาอย่าส่งเสียงดังนะครับ ไปทุกคน ขออนุญาตนะครับ อ๋อ นี่ครับ นี่จะเป็นห้องโถงนะ โอ้โห สวยมาก นี่ครับ ห้องโถงใหญ่เลย โอ้ ลงลำบากไหมเนี่ย คือบันไดมันไม่มั่นคงเลยครับทุกคน คือบันไดเขาพาดไว้เฉยๆฮะ ยังไงดี โอเคครับทุกคนเรา ลงมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ลงมาก็จะมี อ๋อจะเป็นห้องโถงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นปล่องนะเห็นไหม ว้าวสวยมาก นี่ครับมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเจดีย์นะทุกคนเห็นไหมฮะ ขออนุญาตนะครับ ว้าว ตรงนี้เหมือนจะเป็น บ่อน้ำนะแต่ว่าน้ำแห้งไปแล้วครับ นี่ครับ อ๋อมันทะลุที่เดิมครับ ประมาณนี้ทุกคนดูหินงอกหินย้อย ว้าว สวยงามมาก นี่ฮะสำนักสงฆ์ถ้ำเนรมิตนะครับ ประมาณนี้ทุกคนไปเดี๋ยวเรา กลับดีกว่า ชุบชุบชุบ โอเค ตรงนี้เนี่ย จะมีป้ายบอกอยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าบริเวณนี้คืออะไรนะครับ ไปครับเราเดินออกกัน โอเค ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ โอเคครับผม ถึงบริเวณ ปากถ้ำ เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวขอถ่ายรูปรูปหนึ่ง ดูบรรยากาศที่เรามา ว้าว สุดยอด ไปครับ บรรยากาศดีนะทุกคนมาเที่ยวกันได้นะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ต้องอาศัยความ เรียกอะไรอะ ความเด็ดเดี่ยวนิดนึงทุกคน เพราะว่าค่อนข้าง ทางเดินค่อนข้างชันนะครับแล้วก็เป็นทางธรรมชาติ นี่ทุกคนดูทางนี้ เป็นถ้ำลงไปได้ แต่ผมไม่กล้าลงอ่ะเพราะว่า ทางลงมัน ไม่ดีอ่ะทุกคนผมกลัวเกิดอุบัติเหตุนะ ก็เลยตัดสินใจ ไม่ลง ดูฮะ สวยเนาะ ว้าว ผมถ่ายรู รูปก่อน ดูความเป็นธรรมชาติเห็นไหม เป็นป่าเขาธรรมชาติเลยอ่ะโอ้โห สวยมาก ว้าว ไปครับ เดินลงกัน ดูทางทุกคน โอ้โห ทางธรรมชาติ ต้องเดินแบบระวัง มากๆนะครับ ทั้งเรื่องความลื่นความชันแล้วก็ ในส่วนของ สัตว์มีพิษนะครับทุกคน ถ้ำเนี้ย ทางพระอาจารย์ที่ วัดถ้ำสุวรรณภูผานะครับแจ้งมาว่าจะมีงูเหลือมตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยครับที่เราขึ้นไปเนี่ย แต่เราไม่เจอนะฮะทุกคนก็ ถือว่าดีฮะ <laughs> ที่ไม่เจอ เหงื่อโซมกายเลย นี่ให้ทุกคนดูวิว ว้าวสวยไหม ที่ทางที่เราลงมาฮะ ที่เราปีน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 ไปตรงนู้น สุดยอดฮะดู บรรยากาศดีมาก ว้าว โอเคครับทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสำนักสงฆ์นะครับถ้ำเนรมิตครับทุกคนโหสวยงาม อลังการมากทุกคนสุดยอดเลยฮะ โอ้ นะครับก็เป็นบุญตาอย่างยิ่งครับทุกคนนะฮะก็โอเคสำหรับ คลิปนี้ยังไงนะครับผมต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนครับขอบพระคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับ